สวัสดีครับวันนี้ก็พา FC มาดูหน้างานแปลงทุเรียนอีกหนึ่งแปลงที่เขาสมิงนะฮะที่ทีมงานผมก็ได้เริ่ม ตอนนี้เริ่มปั้นโคกแล้ว หลังจากที่ตอนแรกได้ตีป่าเนาะตีป่าแล้วก็เผาตอนนี้ก็คือปั้นเก็บหน้างานจบเลยนะอันนี้คือปั้นเก็บหน้างานเกาขยะเกาอะไรแบบฝังกบเลยนะฮะ ระยะที่ทำตอนนี้ที่วางแนวไว้ก็คือ6x7 ก็คือสไตล์ อาจารย์นุ <laughs> ตอนนี้ สไตล์นี้หมดเลยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ต้นที่เร็วเยอะได้ผลผลิตที่ เพิ่มขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาเพราะอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบใกล้แล้ว เราไม่ได้ทำแบบให้มันติดมากเพราะว่ายังไงคือเราแต่งพุ่มไม่ได้ให้ไว้มันสูงไม่ใช่มันใกล้ไม่ได้ให้มันสูงมากส่งต้นทุเรียนจะเป็นแนวที่ว่า ไม่สูงมากนี่ฮะแต่ดินที่นี่โหเป็นดินลูกรังไม่ใช่ดินลูกรังอันนี้ดินร่วนเลย ดินร่วนปนทรายอันนี้ดินแบบหน้าดินดีมากของน้องหน้าดินดีมากทุเรียนที่ เขาสมิงนี่ตรงนี้น่าจะโศกเร็วด้วยนี่ฮะตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้แต่ว่า มันก็มีที่ลุ่มน้ำอยู่ตรงนู้นนิดนึง ปลายนู้นน้ำจะขังแต่เดี๋ยวอาจจะต้องเการ่องนี่ฮะเดี๋ยวถึงเวลาเกาแล้วก็ย้ายดินตรงนี้ไปลง ในพื้นที่ที่ต่ำเลยฮะก็คือย้ายดินจาก น่าจะย้ายดินจากในแปลงนี่ฮะไม่ได้เอาดินที่อื่นมาเติมนี่ฮะ เพราะดินที่นี่ของเขาดีอยู่แล้วนี่ฮะโคกที่ผมทำไว้นี่ก็คือเป็น ระยะ3เมตรโคก3เมตรสูงก็ประมาณ80เซนนะฮะ ความสูงก็อยู่ประมาณนี้ก็ไม่ได้เอาสูงมากคือที่ผมแนะนำการปั้นโคกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเป็น ไม่เขาหรืออะไรเนี่ยแล้วแต่เพราะว่ามันช่วยเรื่องปัญหาโรคท็อปไฟท็อปเทอร่าได้ ถ้าบอกว่าถ้าแนวเขาอย่างงู้นแล้วเราปลูกไม่ยกโคกเลยไม่ยกนมสาวเลยอย่างนั้นนะ อนาคตถ้าฝนมันตกชุกนะอย่างที่ผมบอกว่าฝนมันปีไหนตกชุกทุเรียนอ่ะถ้ามันตายข้างบนหรือท็อปเข้าข้างบนแล้วไหลลงมานะฮะเป็นทางนะฮะตายเยอะมากเลย แนวทางแก้ไขไม่มีนะนอกจากเลื่อยทิ้งฮะนอกจากเลื่อยทิ้งแก้ไขยากนะฮะอันนี้แล้วแต่นะว่าจะเชื่อหรือว่าจะเลือก ตามความดื้อของตัวเองอยากทำก็ทำได้เพราะผมก็เป็นคนที่ดื้อและทำและเจอปัญหาแล้วทุกอย่างคือเราลงมือทำ แล้วเราเห็นและทีนี้เราออกมาถ่ายทอดเราบอกในแนวที่เราผ่านมาแล้วแต่อยากลองก็ได้ไม่เสียเวลาถ้าคนมีทุนอยากลองก็ ลองทำได้ไม่ต้องยกก็ได้สมัยใหม่ทำไมเขายกเฮ้ยให้น้ำมันก็ไม่พอเขาให้น้ำอ่ะดินมันก็อิ่มน้ำไม่ใช่ว่ามันจะไม่เก็บน้ำนะเพราะโคกเราใหญ่ตรงนี้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าพื้นที่ดินทรายทางอีสานอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาร้อนจริงทุเรียนก็ต้องให้น้ำแต่ไม่ได้ให้มาก น้ำก็เก็บอยู่ในโคกอยู่แล้วไม่ได้ลงไปนะอันนี้แล้วแต่นะฮะทางอีสานหรือว่าทางไหนอันเนี้ยผมบอกเลยมันเกิดทุกพื้นที่แล้วเดี๋ยวนี้ฝนสภาวะอากาศมันคล้ายๆกันหมดเราพูดยากแต่เราป้องกันไว้ดีฝ่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดอีสานฝนตกมาก แล้วเกิดปัญหาหรือว่าน้ำมันท่วมเนี่ยถ้าเรามีโคกอย่างเงี้ยโอกาสรอดเราจะสูงแต่ถ้าเราไม่มีโคกเลย โอกาสรอดของเราจะน้อยนะ เพราะถ้าเกิดน้ำท่วมมาเนี่ยเราบอกไม่ได้ในพื้นที่บางทีมันไม่ท่วมหรอก 4-5 ปีแต่บางปีแม่งดันท่วมเฉยเลยทุเรียนเรา4 ปีกำลังมีลูกยืนตายหมดเลย จบเหมือนกันฮะอย่างปีนี้เจอหลายส่วนเหมือนกัน แต่ที่ผมแนะนำคือถ้าเป็นไปได้อยากให้ปั้นขึ้นมาสักหน่อยเพื่อที่จะให้ มีพื้นที่รากเขาได้รับอากาศได้ระบายอากาศหรือว่าได้ถ่ายเทเรื่องน้ำได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่เรื่องน้ำเราต้องมีให้อยู่แล้วยังไงก็พอถึงจะร้อนถึงจะอะไรก็แล้วแต่ เรามีให้อยู่แล้วฮะถ้าเราไม่มี น้ำให้เราทำสวนทุเรียนไม่ได้นะฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งอันนี้ผมก็มาบอกในแนวทางให้อันนี้ก็แปลงนี้ก็มาทำทั้งระบบเหมือนกันนะฮะ บางแปลงที่เดินน้ำอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้มีวิชาการอะไรมากแล้วก็ เอาทีมงานที่มีสวนมาทำสวนจริงๆนะฮะอย่างที่ไปทำที่ชลบุรีนั่นก็คือคนที่เขาทำสวนเดินระบบง่ายๆสไตล์ที่ว่าไม่ต้องไปใส่วาล์วอะไรมากมาย แรงดันก็ปรับเอาสมมุติเราเปิดวาล์วใหญ่4ประตูมันก็จบอย่างนั้นเองแต่ถ้าเป็นแบบระบบวิชาการที่อาจจะต้องมีวาล์วซอยเบืองไปอีกเดี๋ยวนี้ท่อก็แพงวาล์วก็แพงนะทำไปทำมาเปิดแบบวุ่นวายไปหมดงงไปหมดเลยนะฮะบางทีปรับแก้กันไม่ไหวนะมันก็แล้วแต่สไตล์นะอันนี้ไม่มีใครถูกใครผิด การคำนวณมันก็ถูกต้องดีอยู่แต่ถึงเวลา หน้างานจริงมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คำนวณหลายๆอย่างมันต้องลงมือทำแล้วก็ต้องเจอปัญหาแล้วก็ต้องมานั่งแก้ทีนี้เราจะรู้แล้วว่าไอ้ปัญหาที่บอกเฮ้ยบางทีปั๊มเขาบอกว่าเฮ้ยแค่3แรง4แรงใช้ได้แค่100 ฝาหัวแต่ความเป็นจริงไปใช้มีหัวรุ่นใหม่มาเปิดปังเดียวแม่ง300 ฝาหัวเปิดได้เฉย บางทีเนี่ย15แรงเปิดได้ในเฮดมันแค่300 ฝาหัวเปิดปังเดียวไป500หัวเปิดได้อ้าวมันก็แล้วแต่การคำนวณกับหน้างานจริงกับระยะทางอะไรหลายอย่างถ้าจะเอาอย่างนั้นเป๊ะๆบอกได้เลยนะฮะ ไม่ต้องปลูกในดินหรอกฮะไปปลูกในกระดาษอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมทำให้นะ ทุกอย่าง มีปัญหาหมดทุกอย่างต้องลงมือทำแล้วต้องเรียนรู้แล้วก็ จะได้รู้ประสบการณ์ก็คือเราต้องมาทำอย่างนี้ฮะอันนี้คือทีมงานของผมมันมีทีมงานเยอะของผมนะ ก็คือผมเองเป็นตัวกลางหางานให้เพื่อนผมบอกแล้วนะหางานให้เพื่อน ผมเองก็แนะนำในโซนที่ผมเจอแล้วก็มาประยุกต์กับ แนวทางความคิดของชาวสวนกับทางผมเองแล้วก็ทางปัญหาที่เพื่อนเจอมาแล้วก็มาแนะนำชาวสวนที่ควรจะเป็นไปควรจะแก้ไขกันในแต่ละพื้นที่อันนี้บอก คือบอกตามประสบการณ์ตามความจริงนะฮะก็อยากให้ลองพิจารณาดูฮะมันมีหลายทีมงานจะเอาแบบแพงแบบถูกมีหมดนะฮะดูแต่งบดูแต่ แนวทางก็ ตอนนี้อันนี้เป็นแบบแนวทางที่ว่าพื้นที่น้ำไม่ท่วมพื้นที่ สูงแต่ถ้าเป็นพื้นที่นาพื้นที่อะไรเงี้ยมันก็ต้องอีกสไตล์หนึ่งหลายๆอย่างอาจจะต้องทำเป็นแบบยกโคกแล้วก็มาถมอะไรตรงเนี้ยแล้วแต่อันนี้เราสามารถจะปั้นเป็นโคกอย่างนี้ได้ฮะแล้วก็มาเดินน้ำเข้าเป็นล็อกๆเป็นโซนๆได้อันนี้12ไร่ นี่ฮะ12ไร่ก็เนี่ยฮะประมาณนี้เนาะ พื้นที่ของเขามันก็ลมเย็นดีเหมือนกัน คือแนวทางลมอ่ะ จริงๆอะฮะ <laughs> ระยะของมันอะลมมันโกกได้ทั้งแปลงอยู่แล้วเราไม่ต้องไป ตามลมฝางลมอะไรมากแต่ให้ทำ ถ้าเป็นไปได้ปลูกแนวไผ่เป็นแนวต้านปะทะลมก็จะพอช่วยได้หรือว่าเป็นต้นอะไรต้นอโศกอ่ะดี เพราะมันจะไม่ทิ้งใบแล้วมันจะปะทะลมได้ดีแล้วมันแข็งแรงด้วย อ่ะมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่สไตล์แล้วแต่สวนอันนี้ก็เป็นทางที่แนะนำเฉยๆนี่ฮะ นี่ก็เราก็ปักไว้อย่างนี้หลังจากนั้นเราก็มาปั้นโกยดินปั้น นี่ฮะก็ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าฝนมันตกแปลงนี้ตอนนี้ก็ ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ประมาณนี้แหละนี่ฮะ เดี๋ยวจะมีหน้างานอีกหน้างานหนึ่งที่ผมไปดูแต่ว่าต้องรอ แรงและอันนั้นหน้างานจะเป็นแบบสไตล์ ของน้องที่คุยกันคือเป็นสไตล์ท้องนา เป็นท้องนาพื้นที่คล้ายๆอย่างนี้เลยฮะเป็นถนนยาวเลยแต่เขาเป็นนาหุบเข้าไปผมก็เลยแนะนำให้เขายกโคก เอ้ยไม่ใช่ยกโคกยกไอ้นี่ ยกคันเป็นแบบเป็นร่องเป็นแบบไงยก เขาเรียกยกร่องยกร่องตรงกลางเป็นน้ำแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบ ตรงกลางเป็นน้ำสลับกันนะน้ำสลับร่องทุเรียนน้ำสลับร่องทุเรียนก็แนะนำเขาว่าให้สไตล์นั้นไปเลยหรือ น้องเขาจะปลูกเป็นทุ่งบัวแดงสลับทุเรียนก็สวนทุเรียนทุ่งบัวแดงอะไรสไตล์ไหนก็แล้วแต่เป็นแนวทางอันนี้คือแนวทางที่เราคุยแนะนำทาง FC ที่เข้ามาในช่องผมแล้วก็ ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันเนาะตรงนี้ก็มาดูกันฮะ นี่ก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขยับรถก่อนนะ งั้นก็อย่าลืมติดตามนะฮะ งั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ